สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดจากประเทศมหาอำนาจสองกลุ่ม 1. ฝ่ายมหาอำนาจสัมพันธมิตร รัสเซีย สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส 2. ฝ่ายมหาอำนาจกลาง อิตาลี เยอรมนี ออสเตรีย ฮังการี สุดท้าย อิตาลีเปลี่ยนใจมาร่วมเข้าฝ่ายกับพันธมิตร สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การแสวงหาอาณานิคม หรือลัทธิจักรวรรดินิยม ในยุคที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม และการใช้นโยบายการค้าเสรีที่มีการแข่งขันสูง ชาติยุโรปจึงต่างแข่งขันกันสูง ชาติยุโรปจึงต่างแข่งขันกันแสวงหาอาณานิคม จนเกิดความขัดแย้งในการแย่งชิงทรัพยากร จากความขัดแย้งทางการเมือง และการแย่งชิงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ทำให้ชาติมหาอำนาจรวมตัวจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรของตนสองกลุ่ม เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง และค้านอำนาจฝ่ายตรงข้าม สุดท้าย อิตาลีเปลี่ยนใจเข้ามาร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร ชนวนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การลอบปลงพระชนม์องค์รัชทายาทของจักรวรรดิออสเตรฮังการี ค.ศ. 1914 เหตุเกิดที่เมืองซาราเยโวในบอสเนีย คนร้ายคือ กัฟริโล ปรินซิป ทำให้รัฐบาลออสเตรียฮังการีเชื่อว่ารัฐบาลเซอร์เบียเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง จึงประกาศสงครามกับเซอร์เบียทันที ทำให้สถานการณ์ลุกลามขยายวงกว้างเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมันเข้าช่วยเหลือออสเตรียฮังการีตามสนธิสัญญาพันธมิตรไตรภาคี ทำให้รัฐบาลออสเตรียฮังการีเชื่อว่ารัฐบาลเซอร์เบียเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง จึงขอประกาศสงครามกับเซอร์เบียทันที
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นสงครามที่สร้างความเสียหายมากมายมหาศาล ทั้งทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ เกิดมหาอำนาจใหม่คือญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา อเมริกามีบทบาทเพิ่มขึ้นในเวทีการเมืองโลก ส่วนญี่ปุ่นได้กลายเป็นมหาอำนาจในเอเชีย รวมถึงได้ครอบครองอาณานิคมต่างๆของเยอรมนีในเอเชีย ส่วนชาติมหาอำนาจยุโรปทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ต่างอ่อนแอลง จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ของยุโรปได้ล่มสลายลง จักรวรรดิเยอรมนี ออสเตรียฮังการี ออตโตมัน ในฐานะที่เคยเป็นจักรวรรดิต่างล่มสลายลง ผลกระทบจากสงครามโลกทำให้เศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลก อุตสาหกรรมและการค้าทั่วโลกได้รับผลกระทบอย่างหนัก ส่งผลต่อประเทศไทยในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 7 การลงนามในสัญญาสันติภาพกับผู้พ่ายแพ้ เกิดสนธิสัญญาสันติภาพหลายฉบับ ฉบับที่สำคัญที่สุดคือ สนธิสัญญาแวร์ซาย คริสตศักราช 1919 เป็นสนธิสัญญาที่บังคับให้เยอรมนีในฐานะผู้แพ้สงคราม ต้องยอมปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อโต้แย้ง เช่น ห้ามมีทหาร จ่ายค่าเสียหายให้แก่ประเทศผู้ชนะมหาศาล เกิดองค์การสันนิบาตชาติ League of Nations คำแถลงการณ์ทั้ง 14 ประการของประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน เพื่อหาแนวทางรักษาสันติภาพของโลก ได้นำไปสู่การจัดตั้งองค์การสันนิบาตชาติ USA ไม่ได้เข้าร่วม และองค์การไม่มีกำลังทหาร
ผลกระทบที่สำคัญของสนธิสัญญาเบาว์ริง ผลกระทบของสนธิสัญญาเบาว์ริงในทางเศรษฐกิจของสยาม สนธิสัญญาบอริงมีผลสำคัญอย่างยิ่งในการเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยเปลี่ยนจากระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพให้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบเปิด ซึ่งมีกระบวนการผลิตที่เป็นกิจลักษณะ และมีการใช้เงินตราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ในขณะที่นโยบายทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศของสยาม ประเทศก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากการค้าแบบผูกขาด โดยพระคลังสินค้า โดยเปลี่ยนไปเป็นการค้าแบบเสรี 1. ผลกระทบของสนธิสัญญาบอริงต่อตลาดแรงงานของรัฐสยาม การเข้าสู่เศรษฐกิจทุนนิยมได้ทวีความสำคัญของเงินตรา การเก็บภาษีอากร และการค้าในขณะที่เกษตรกรรมและการควบคุมกำลังคนในฐานะแหล่งที่มาของทรัพย์สินและอำนาจกลับลดลง 2. ผลกระทบของสนธิสัญญาบอริงต่อการคลังรัฐสยาม ผลของสนธิสัญญาบอริงที่มีการกำหนดให้รัฐบาลสยามจะต้องไม่เก็บภาษีเกิน3%ทำให้รัฐบาลสยามไม่สามารถใช้นโยบายภาษีในการแสวงหารายได้ ในการพัฒนาอุตสาหกรรม หรือการพัฒนาเศรษฐกิจด้านอื่น ๆ ได้อย่างเต็มที่ เพราะภาษีค่อนข้างจำกัด 3. ผลกระทบในแง่ของการผลิตข้าว สินค้าสำคัญของรัฐสยาม ดังได้กล่าวมาแล้วว่าข้าวกลายเป็นสินค้าส่งออกของสยาม ภายหลังการทำสนธิสัญญาบอริง และงานและที่ดินทั้งหมดของรัฐสยามถูกจัดสรรไปใช้เพื่อในการผลิตข้าวหรือการค้ามากขึ้นตามลำดับ
ความเป็นมาของสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองเป็นสงครามเบ็ดเสร็จ เป็นการรบระหว่างกลุ่มประเทศอักษะกับกลุ่มประเทศสัมพันธมิตร นำโดยอังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา สงครามครั้งนี้เริ่มอย่างเป็นทางการเมื่อกองทัพเยอรมันบุกเข้าไปยึดครองประเทศโปแลนด์ ทำให้ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส และดินแดนอาณานิคมของอังกฤษอีก 4 แห่ง คือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ บริติชอินเดีย แอฟริกาใต้ ประกาศสงครามกับเยอรมนี ต่อมาในปี 1940 กองทัพเยอรมันรุกรานประเทศนอร์เวย์และประเทศเดนมาร์ก ก่อนที่จะโจมตีฝรั่งเศสผ่านทางประเทศเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก ในปีเดียวกัน อิตาลีได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและฝรั่งเศส ถัดมาในปี 1941 เยอรมนียึดครองยูโกสลาเวีย และเริ่มส่งทหารเข้าไปรุกรานสหภาพโซเวียต ขณะที่ญี่ปุ่นโจมตีอ่าวเพร์ลบนเกาะฮาวายของสหรัฐอเมริกา และประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ การโจมตีของกองทัพญี่ปุ่นครั้งนี้ ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาตัดสินใจเข้าสู่สงครามโลก สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่สอง 1. ความไม่เป็นธรรมที่เยอรมนีได้รับหลังเป็นฝ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้มีการทำสนธิสัญญาสันติภาพแวร์ซายน์ในปี 1918 สนธิสัญญาดังกล่าวไม่เป็นธรรมกับฝ่ายผู้แพ้ โดยเยอรมนีถูกถือว่าเป็นผู้ก่อสงคราม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำพรรคนาซีได้ขึ้นเป็นผู้นำประเทศและต่อต้านสนธิสัญญาแวร์ซายน์ 2. ความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ การเกิดขึ้นของลัทธินาซีในเยอรมนีและลัทธิฟาสซิสต์หรือลัทธิเผด็จการทหารที่ยึดแนวทางชาตินิยมของอิตาลี นำไปสู่ความขัดแย้งกับระบบเศรษฐกิจและการเมืองของบรรดารัฐต่างๆ ในยุโรป 3. ความล้มเหลวขององค์กรสันนิบาตชาติในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนานาชาติ หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง ได้มีการตั้งองค์การสันนิบาตชาติ เพื่อระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศ สร้างสันติภาพ อย่างไรก็ตาม องค์การสันนิบาตชาติไม่สามารถระงับข้อพิพาทดังกล่าวได้ ส่งผลให้ข้อพิพาทดังกล่าวขยายตัวขึ้นมาเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ผลของสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะเหนือประเทศฝ่ายอักษะอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่คริสตศักราช 1942 เริ่มจากการที่กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถยกพลขึ้นบกที่เกาะซิซิลีประเทศอิตาลี แล้วต่อมาได้คืบหน้าสู่คาบสมุทรอิตาลี ทำให้อิตาลีต้องยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ในช่วงกลางปี 1944 ถึงต้นปี 1945 กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรได้รุกคืบหน้าจากหาดนอร์มังดีในประเทศฝรั่งเศส ขยับเข้าใกล้กรุงเบอร์ลินมากขึ้น จนสามารถบุกเข้าสู่กรุงเบอร์ลินได้ ฮิตเลอร์ผู้นำของเยอรมนีเห็นว่ากองทัพของเยอรมนีจะแพ้ต่อกองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตร ฮิตเลอร์จึงตัดสินใจยิงตัวตาย หลังจากนั้นเยอรมนีได้ยอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไข อย่างไรก็ตาม สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงอย่างแท้จริง หลังจากกองทัพสหรัฐอเมริกาได้ทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาในวันที่ 6 สิงหาคม คริสตศักราช 1945 และเมืองนางาซากิในวันที่ 9 สิงหาคม คริสตศักราชเดียวกัน นำไปสู่การประกาศยอมแพ้สงครามของญี่ปุ่น
ไทยกับสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองเมื่อคริสตศักราช 1941 โดยรัฐบาลภายใต้การนำของจอมพล ป. พิบูลสงคราม ตกลงยินยอมให้กองทัพญี่ปุ่นใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางเดินทัพไปประเทศมาเลเซียและประเทศพม่า ต่อมารัฐบาลไทยได้ลงนามในกติกาสัญญาทางทหารระหว่างไทยกับญี่ปุ่น และกติกาสัญญาพันธมิตรไมตรีระหว่างประเทศ นำไปสู่การที่ไทยประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 25 มกราคม คริสตศักราช 1942 จอมพล ป. พิบูลสงครามได้แปลงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีโดยถอดนายปรีดี พนมยงค์ ซึ่งมีนโยบายคัดค้านการเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นออกจากตำแหน่ง แล้วแต่งตั้งให้นายปรีดี พนมยงค์ เป็นหนึ่งในคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเวลาต่อมา นายปรีดี พนมยงค์ ได้ก่อตั้งกลุ่มเสรีไทยในประเทศ ขึ้นเพื่อต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นและรัฐบาล ขณะเดียวกันได้มีกลุ่มข้าราชการและชนชั้นนำของไทยที่อยู่ในต่างประเทศ และไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลไทยประกาศเข้าร่วมสงครามโลก โดยอยู่ฝ่ายญี่ปุ่น ดังนั้นหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช จึงได้ก่อตั้งกลุ่มเสรีไทยขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา และหม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิท สวัสดิวัตน์ ได้ก่อตั้งกลุ่มเสรีไทยขึ้นในประเทศอังกฤษ เพื่อดำเนินการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม และกองทัพญี่ปุ่นในประเทศไทย นอกจากกระแสต่อต้านจากขบวนการเสรีไทยทั้งภายในและภายนอกประเทศแล้ว จอมพล ป. พิบูลสงคราม ยังต้องเผชิญกับสถานการณ์การเมืองภายในประเทศ ที่กลุ่มผู้ใกล้ชิดของนายปรีดี พนมยงค์ ได้ร่วมมือกับกลุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหัวก้าวหน้า เช่น นายเตียง ศิริขันธ์ นายถวิล อุดล นายจำลอง ดาวเรือง เคลื่อนไหวต่อต้านจอมพล ป.พิบูลสงคราม อีกทั้งนายปรีดี พนมยงค์ ยังสร้างเครือข่ายสนับสนุนจากกองทัพเรือ ฝ่ายตำรวจ และบางส่วนของกองทัพบก จนสามารถคัดค้านร่างพระราชบัญญัติอนุมัติพระราชกำหนด จัดตั้งเมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวง ที่รัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามเสนอเพื่อพิจารณาที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อรัฐบาลพ่ายแพ้ในการลงมติร่างพระราชบัญญัติอนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้ ตามด้วยการพ่ายแพ้ในการลงมติพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอนุมัติพระราชกำหนด พุทธบุรีมณฑลที่รัฐบาลเสนอข้อตั้งเขตมณฑลบางพุทธศาสนา ดังนั้นวันที่ 24 กรกฎาคม คริสตศักราช 1944 หรือพุทธศักราช 2487 จอมพล ป.พิบูลสงครามจึงขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยฝ่ายนายปรีดี พนมยงค์ได้เสนอชื่อ นายควง อภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี และได้รับการสนับสนุนจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร นายควง อภัยวงศ์จึงได้เป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นรัฐบาลนายควง อภัยวงศ์ได้ออกคำสั่งปลดจอมพล ป.พิบูลสงครามออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด การที่จอมพล ป.พิบูลสงครามพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดทำให้การดำเนินงานต่อต้านญี่ปุ่นของกลุ่มเสรีไทยดำเนินไปได้อย่างราบรื่นจนกระทั่งญี่ปุ่นแพ้สงคราม น่าสนใจที่ว่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงประเทศไทยซึ่งประกาศเข้าร่วมกับญี่ปุ่นและประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา แต่ฝ่ายผู้นำไทยมีความพยายามที่จะทำให้ประเทศพ้นจากสถานะฝ่ายแพ้สงคราม เช่นเดียวกับญี่ปุ่น ดังที่นายปรีดี พนมยงค์ได้กล่าวว่า เมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้สงคราม ตนหรือว่านายปรีดี พนมยงค์เอง ในฐานะหนึ่งในผู้สำเร็จราชการแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ใช้วิธีประกาศพระบรมราชโองการในปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าการประกาศสงครามของรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามให้ถือเป็นโมฆะ โดยความพยายามของฝ่ายนายปรีดี พนมยงค์ที่จะให้การประกาศสงครามในสมัยรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นโมฆะได้ดำเนินมาตั้งแต่ช่วงที่นายปรีดีและกลุ่มเสรีไทยเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามและกองทัพญี่ปุ่น โดยนายปรีดีได้มอบหมายให้นายจำกัด พรางกูลเป็นผู้แทนของคณะเสรีไทยเดินทางไปติดต่อกับสัมพันธมิตรเพื่อแจ้งให้สัมพันธมิตรทราบว่ามีคณะเสรีไทยภายในประเทศและให้สัมพันธมิตรรับรองและช่วยเหลือคณะเสรีไทย
มหาอำนาจฝ่ายสัมพันธมิตรที่มีท่าทีที่แตกต่างกันต่อความพยายามของไทยในการเข้าร่วมสงครามโลกกับฝ่ายอักษะของรัฐบาลสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นโมฆะ โดยอังกฤษกดดันให้ไทยชดใช้ค่าเสียหายสำหรับความสูญเสียทรัพย์สินของอังกฤษทั้งหมด และได้รับสิทธิพิเศษในการจัดตั้งฐานทัพของกำลังอังกฤษในประเทศไทยอย่างไม่มีกำหนด และได้รับข้าวฟรีจากไทยจำนวน 1.5 ล้านตัน ส่วนฝรั่งเศสนั้น ประเทศไทยต้องคืนดินแดนไชยบุรีและจำปาสักในลาว ดินแดนเสียมราฐและพระตะบองที่ญี่ปุ่นคืนกลับมาให้ไทยกลับไปคืนฝรั่งเศสอีกครั้ง เพื่อแลกกับคำมั่นสัญญาของฝรั่งเศส ที่จะไม่ลงคะแนนยับยั้งการเข้าขอเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติของไทย ขณะที่สหรัฐอเมริกาไม่ให้ความสำคัญกับการที่ไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น และประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเห็นว่าการประกาศสงครามของไทยมีลักษณะหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องคือ คณะผู้สำเร็จราชการพระองค์ทุกคนไม่ได้ลงนามคำประกาศสงคราม เพราะนายปรีดีพนมยงค์ไม่ได้ลงนาม เนื่องจากไม่ได้อยู่ปฏิบัติราชการอีกทั้งสหรัฐอเมริกายังช่วยกดดันอังกฤษ ทำข้อเรียกร้องของอังกฤษเหลือเพียงให้รัฐบาลไทยขายข้าวให้อังกฤษ